สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Julie Italy นะคะ วันนี้จะมาทำลอดช่องใบเตย เส้นเหนียวนุ่มน้ำกะทิเข้มข้นหอมอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ อยู่ต่างแดนไม่มีที่บีบลอดช่องนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะว่าจูใช้อะไรในการทำลอดช่องนะคะ ก่อนจะไปดูรบกวนช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆบ้านจูกันค่ะ ใครยังไม่รู้จักนะคะว่าน้ำปูนใสคืออะไรที่มายังไงนะคะ กดลิงก์ไปดูด้านบนได้เลยค่ะ เรามาเริ่มทำน้ำใบเตยเข้มข้นกันก่อนเลยนะคะ ใส่ใบเตย 20 กรัมค่ะ กับน้ำปูนใสนะคะ 200 ml ค่ะ เมื่อปั่นละเอียดแล้วนะคะ ตอนนี้เรานำไปกรองธรรมดารอบนึงก่อน แล้วนำไปกรองด้วยผ้าขาวบางค่ะ ระหว่างนี้เรามาเตรียมน้ำกะทิกันก่อนเลยนะคะ เมื่อทุกอย่างละลายดีแล้วนะคะ รอให้เขาเดือดนิดนึงแต่อย่าให้แตกมันนะคะ แล้วปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วเติมน้ำใบเตยที่เราใส่กับน้ำปูนใสลงไปค่ะ เมื่อคนเข้ากันดีแล้วนะคะนำไปกรองค่ะ แล้วนำมาตั้งไฟคนด้วยไฟอ่อนนะคะ ระหว่างที่คนอยู่ถ้าเขามีความข้นเหนียวมากเกินไป แต่ตัวแป้งยังไม่สุกนะคะ ให้เติมน้ำธรรมดาลงไปหรือว่าเป็นน้ำปูนใสลงไปได้ค่ะ ใช้เวลาในการกวนไปประมาณ 45-50 นาทีนะคะ เมื่อตัวขนมเขาเริ่มใสแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเช็คดูว่าเขาจะใช้ได้หรือยัง โดยการหยอดลงไปในน้ำเย็นแบบนี้นะคะ ถ้าเขาเซตตัวแบบนี้แล้วแสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ตัวขนมพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะว่าอุปกรณ์ที่จุใช้ในการบีบคืออะไรนะคะ คือตัวกระป๋องที่มาเจาะรูนั่นเองค่ะ ตะปูอันใหญ่ๆก็ไม่มีนะคะ จูเลยใช้ไขควงค่ะ เลยเจาะมาเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะคะ ลอดช่องต่างแดนนะคะ เราก็ใช้ในวัสดุที่เรามีแล้วกันค่ะ ตัวที่ออกมาก็จะได้ไม่เพอร์เฟกต์สักเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรค่ะ นำแป้งที่กวนได้นะคะ ใส่กระป๋องลงไปค่ะ หรือใครมีที่บีบใส่ที่บีบนะคะ แล้วตอนนี้นำไปหยอดในน้ำเย็นกันได้เลยค่ะ บางรูจุเจาะใกล้กันเกินไปนะคะ เวลาตัวขนมเขาออกมาเนี่ย เขาจะติดกันด้วยนะคะ ใครที่จะเจาะนี่แนะนำให้เจาะห่างๆกันด้วยนะคะ รูที่เจาะค่อนข้างใหญ่นะคะ ขนมที่ออกมาเลยอวบอ้วนเหมือนคนทำเลยนะคะ ตอนบีบมาหมดแล้วนะคะ ให้เราเปลี่ยนน้ำเย็นอีกรอบนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็พร้อมเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ จะใส่ขนุนหรือจะเป็นแตงไทยหรืออะไรก็ได้นะคะ ตามที่เราชอบเลยค่ะ น้ำตาลปึกที่ใช้จะสีเข้มนะคะ เมื่อทำออกมาแล้วเนี่ยตัวน้ำกะทิก็จะสีเข้มสวยน่ากินมากๆเลยนะคะ วันก่อนได้ทำแบบไม่ใส่น้ำปูนใสเอาไว้นะคะ แล้ววันนี้ได้ทำแบบใส่น้ำปูนใสเลยได้ทำการเปรียบเทียบให้ดูกันอย่างชัดเจนเลยค่ะ ด้านซ้ายนะคะ สังเกตค่ะ ไม่ใส่น้ำปูนนะคะ ตัวขนมเขาก็จะนิ่มแล้วก็ขาดด้วยนะคะ ส่วนน้ำเขาก็จะขุ่นค่ะ ส่วนทางด้านขวาน้ำเขาก็จะใสและตัวแป้งเขาก็ไม่ได้ขาดด้วยนะคะ ตอนเราไปกินนะคะ ยิ่งจะเห็นความชัดเจนมากเลยนะคะ ทางด้านซ้ายที่ไม่ได้ใส่น้ำปูนใสตัวแป้งเขาก็จะขาดแล้วก็นิ่มด้วยนะคะ ส่วนด้านขวามือนะคะ ที่ใส่น้ำปูนใสนั้นตัวแป้งเขาจะมีความเหนียวนุ่มไม่คืนตัวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมีความจำเป็นในการต้องใส่น้ำปูนใสนะคะ เพื่อช่วยให้ตัวเนื้อลอดช่องเนี่ยเขามีความแข็งแรงไม่เละนะคะ เป็นตัวใครตัวมันแบบนี้เลย และช่วยเพิ่มกลิ่นหอมของใบเตยด้วยค่ะ คลิปนี้เป็นการทดลองนะคะ ว่าถ้าหากว่าเราไม่ใส่น้ำปูนใสกับแบบใส่น้ำปูนใสเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้มาจะเป็นยังไงนะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของจุด้วยนะคะ วันนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ